ทางวนไปวนมาอยู่นี่
ไปหาแนวมากินถาวะเนี่ย ฮะ
เพื่อนพ่อใส่ละจ้ะแค่อยู่
กำลังมากครับ
เปลี่ยนแล้วแล้วเป็นบ่
อุดรหรือมั้งปานเนี่ย โอ้โห โอ้ หกร้อยอีกเอา สรุปว่าจะเอารถ ลงไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ไปเหยียบเบรกให้เราไหมว่าไปเหยียบเบรกให้เราป่ะ โต้โต้ไปเหยียบเบรกให้เราไหมแบง อ่า โอเคครับรถ เทรลเลอร์มาถึงนะครับก็ไม่รอช้าครับก็เอาขึ้นเลยนะครับ เอาขึ้นเลย หางนี่สุดยอดครับหางใหม่ครับ หางใหม่ของเสียสลาวุธครับ เป็นไงเต็ม จูใจขนาดเลยหาง <laughs> ยังไม่ได้ทำคลิปเลยเดี๋ยว หางใหม่ครับเพิ่งสั่งมาครับของเสียสลาวุธ บนประเดิมขั้นแรกความเด่นเนี่ย บ่แม่นประเดิมขั้นแรกความเด่นเนี่ย <laughs> ฮะ ขั้นแรกเล่นมาป๋าเนี่ย <laughs>
อยากลาดลาดกลัว
ฮะ
ลาดลาด
หางนี่มันล้านกว่าพุ่นเนาะครับ บ่ฮู้คือกัน หางสามเผาครับเป็นหางพิเศษนะครับ ของเสียสราวุธ เป็น S เจ็ดร้อย ครับ ต้องพูดถึงเลยเรื่องความยาว อืม ที่ ปกติทุกวันก็ วิ่งหินครับ วันนี้ก็มาต่อเข้ากับหาง โอ้แม็ก ประเดิมขั้นแรกเลยหาง
ถอยไปหน่อยนึงได้ปะ
เอานี่ละ
ถอยไปหน่อยนึง
ถอยไปยังนี่แหละเราว่าซ้ำนี่แหละ
โอ้ยอันนี้ยอมใช่ปะ
มันต้องกดตัวมันที่หันหน้าไปทางคุณดิ หันไปว่างแขนลงคุณ
ขั้นแรกเลยโอ้ยดีปวดว่าอะไรเนี่ย สบายได้เข้า
อ่า
ง่ายยังไงง่าย อย่างวะเนี่ย
ปาดเงาขนาด เอาประมาณนี้ละวะ ปาดคือเงาเถอะวะ
เอาวะ ยังไงนะ
มันปลา เราสั่งเงาจากเม็ดเนี่ย
เม็ด
ฮะ
เม็ดอาชีพ อ๋อ อันนั้นเลยอย่างอย่างไม่ยอมอ่ะ
โอ้มันมันมันคือมันคือไปทางนั้นหลายใช่
โอ้โหไอ้บอลพ่อแหวนคุณ
ไปทางนั้นอย่างน้อยยับไปทางพุ่น หางแหนบ ละโอเคแล้ว ฮะ
หัวขั้นแก้วไอ้ที่เจ้าเลยครับ
แมน หัวมันขั้นแก้วไว้นะ ป้าดตัว <laughs> เง่าครับอีหลีว่าขั้นนี้ไหม เราสั่งมาเง่าครับโก้นี่ ขึ้นรถเกียรติยังเลี้ยวหลายบนตัวนี้
โอ้ยเยี่ยมเลย คือไม่ใช่ขั้นก็ได้ไว้แถวป่า
ฮะ
คือหางป่าไม่ใช่ขั้น ปัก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 
ฟังเลยครับ พอครับ นี่ละ ท่านี่ละ
เดี๋ยวก่อนต้องหาก่อนเดี๋ยวก่อน
ไว้แล้วก็ถอด ออกแล้วก็เอา ขอบอันนั้นใส่
เจ็ดแปดเก้าศูนย์
แอร์เพิ่น <laughs> ไปครับปลายทางที่ จังหวัด นครพนมครับผม ไม่รู้ว่าผมจะได้ไปด้วยไหม ต้องดูก่อนครับว่าทางโน้นมีคนขับลงไหม ถ้ามีคนขับลงผมก็คงไม่ได้ไปครับ ตอนนี้เป็นเวลา มัน ถ้าจะไปถึงที่โน่นก็น่าจะดึกครับ
เดี๋ยวแรก ไม่ไม่ เหยียบขั้นแรก เดี๋ยวแรก ไม่คักคัก ผมกำลังมาพอดีเลยดีไอ้ ว่าว่าเห็นเล่าพอดีว่ะ ว่าไอ้ของมา
เอามามือใดเราโทรบอกว่ามือมือใดล่ะ บ่ทันโดน
สิบกว่ามื้อนี่ละ
อ่า
เนี่ย
มากับประเดิมเลยซุปเปอร์เง่าใส่บริการก่อนหมู่เลย <laughs> ยาว ยาวครับอีหลีครับ เหลือเหลือเยอะเลยครับ ขึ้นรถขึ้นรถสองร้อยสองคันได้ดิเนี่ยเนาะ แม่นปะ ขึ้นสองคันได้ดิเนี่ย อีกคันหนึ่งขยับเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็เอาแขนไปทางโน้น อีกคันหนึ่งก็ขึ้นมาทางโน้นก็แขนไปทางโน้นครับ ขึ้นสองคันได้สบายเลย
หางปลาไหม
โรเบิร์ต
โอเบด
อ่า
ก็เหมือนหางปลา
ก็รอบก็รอบเนี่ย
ขึ้นไม่ แดดเลย
หางอัน
สียังไม่ถลอกเลย
สเปคมันซ้ำหางหกเผาตัวนี้ความยาวมัน ซีรีส์เจ็ดร้อยครับ เป็นไง
ลูกค้านะคะ จัดส่งลูกค้า
ส่งที่ไหน
ที่ไหน
<laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอาให้ จะเอา
โอเคครับผม ก็เรียบร้อยลงไปนะครับสำหรับการขึ้นนะครับทีนี้ก็ จะย้ายไปที่นครพนมอำเภอ อำเภออะไรนะอำเภอนาแก นครพนมครับ ให้กับเสีย ชื่ออะไรลืมเหรอ
นั่น
ลืมซื้อแล้ว
อันนี้ก็เริ่มอีก เอ้า
ลืมซื้อแล้วครับ
คนได้แก่หลายผูกเราเลยลืมมั้งนี่
ด้วยรถ เสียสราวุธครับซีรีส์เจ็ดร้อยหาง หางใหม่ๆเลยครับคันแรกครับที่ขึ้นเหยียบนะครับคันนี้เลยของเราครับ
หาง
ซุปเปอร์ยาวใช้บริการคันแรกครับ
หางโลเบตค่ะ สี สีปีกแมงครับค่ะ เขียวข้าม
หลายหลายรอบนะ
เมื่อไหร่รอด
ยาง เป็นมันความแต่ว่ามันระวังเลย หลายสิหลายรอบ
เมื่อเช้านี้เปลี่ยนยางมาใหม่
นี่ก็ดีเกกอง
มันเปลี่ยนยางมาใหม่ผมได้สุดไปยาว ท่านได้แกะออกเลยเกือบ
โอ้เราเอา รอชุบให้แต่ว่าอันนี้อันนี้เป็น บริการจากอู่เขา เป็นบริการจากอู่เขาเนี่ยเขาทำชุบมาให้ เหลี่ยมยำๆเลย
หยาบหยาบปานทองคำพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด อะไรอยู่
น็อตมันบ่
สิบน็อตเป็นตัวนี้ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปื๊ด
นี่หลายน็อตแถมเจ้าแปดน็อต
สิบน็อต สิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบน็อต ใส่กันไม่ได้ ใส่กันไม่ได้กับของเฮา
ของเฮามันจังน็อต
เฮามันแปดน็อตของเขามันสิบน็อต ยางเขาเจ็ดจุดห้า ไปป๋าออกไปทุนเลยครับอุดร ออกคุณเรื่องสกลนคร
โอ้ตกใจหมด <laughs> ตกใจหมด <laughs> โดดไหม เอ็ดโดดโซ่ผู้สาวได้เป็นหยังอยู่นี่ว้ย <laughs> บอกว่าให้โดดโซ่ผู้สาวเนี่ย ลงมาโดดไหมเดี๋ยวนี้ <laughs> เตรียมความพร้อมค่ะ ก่อนออกเดินทางค่ะ
ได้แล้วครับ
ล็อกให้เรียบร้อย เอาเดี๋ยวสิ เอาโดดลงไหมโดดลงไหมโซ่ผู้สาว <laughs>
อันนั้นอันนั้นล็อกแล้ววะข้างคุณอ่ะ
โฆษณาขาย แต่ซุปเปอร์ยาวนี่แหละ
เดี๋ยวแรกตรงนี้
เดี๋ยวแรกค่ะ หางโรเบต
มาแล้วครับ เจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยเสียสลาวุธนะครับ ปลายทางสู่ จังหวัด อำเภอนาแกครับ นครพนมครับ ยาวขนาด
สวย
<laughs>
สวยมากเลย
ยาวเหยียดเลย หางสเปคความยาวเท่ากันกับหกเพลานะครับแต่ว่า ทำให้มันสั้นนะครับ มันสั้นลงกว่า รองรับขนรถเกรดเดอร์ขนรถบด รถแมคโครขึ้นได้สองตัวครับรุ่นนี้เนี่ย สองร้อยขึ้นได้สองตัวครับ ได้เลยสองตัวเนี่ย เงา